สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะจ๊ะ เป็นวันมหามงคลนะเจ้าค่ะ แต่ดูสิ ดูสิ ดูสิ ขนมปังเอาลงมาเท่าไหน ของเอาลงมาเท่าไหนไม่ยุบเลยจ้า โชคดีมากๆเลยนะจ๊ะ โชคดีมากๆเลยจ้า วันนี้ขายไม่หมดไม่ไปไหนไม่เป็นไร พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่จ้า พรุ่งนี้ขายหมดขายดีขายเกลี้ยงจ้า แล้ววันนี้นะจ๊ะจะต้องไปเอาขนมปังด้วย ขนมปังขนมปังนะ ที่เดิมค่ะ ที่เดิมเลย ที่เรานัดกันไว้ ที่เรานัดกันไว้เลย พี่สายส่งรออยู่จ้า ดูดอกไม้ไปพลางๆ ดูต้นพญานาคราชนะคะ สวยงามมากๆ ระหว่างรอพี่สายส่งนะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ขนมปังของเราที่สวยงามมากๆนะคะ เอส ที Bakery ผู้ผลิตขนมปังส่งการบินไทย ที่อร่อยอร่อยมากมายในหลายรูปแบบ หลังจากนั้นนะจ๊ะ เอาขนมปังไปเก็บที่บ้านแล้วก็วันนี้ที่วัดนะคะ มีงานมีพิธีนะคะ มหามงคล ให้ลูกศิษย์นำเทวรูป องค์เทพ ไปทำพิธีนะคะ เพื่อทำความสะอาดชำระล้างสิ่งสกปรก ในช่วงต้นปีจะทำอย่างนี้ทุกปีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้า ภารกิจของเรา